สวัสดีค่ะ รันโบศิรินเรศวินัยพานิชานะคะ ก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสพี่หวายสุชาพัฒน์รัชดามาศนะคะ แล้วก็ upline และโค้ชผู้สอนงานพี่จ๋าอันอิ๋วคือเต้อายขอ888ให้กับคณะโค้ชรันด้วยนะคะ วันนี้รันก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ 5 เคล็ดลับในการทำสไลด์ให้โดนใจนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรันก็ทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มี branding กลุ่มของตัวเองนะคะ ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า TRB นะคะ จริงๆแล้วอ่ะรันก็คือเป็นคนที่ monotone มาก่อน แล้วก็เวลาพูดเนี่ยเรารู้สึกว่าคนฟังเขาจะเบื่อไหมนะคะบางทีเนี่ยมองลงไปข้างล่างเวทีก็เห็นทีมงานนั่งหลับนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอะสามารถสอนงานทีมงาน และเขาว่าอยากฟังได้ อีกอันนึงก็คือประสบการณ์ที่รันเจอเลยก็คือว่า ตัวรันเองเนี่ยเป็นวิทยากร แล้วเราเองเนี่ยก็เคยไปงานสัมมนาหลาย ๆ งานนะคะ บางสัมมนาเนี่ยเขาจัดเวทียิ่งใหญ่อลังการมาก โปรไฟล์คนพูดเนี่ยก็เป็นโปรไฟล์แบบคน high profile มาก แต่พอที่จับไมค์พูดปุ๊บ กด play สไลด์ปุ๊บ แล้วตัวหนังสือมันเด้งอะค่ะ หรือสไลด์มันแบบดูไม่เป็นระเบียบอะเชื่อไหมคะว่าต่อให้คือเนื้อหาอาจจะดีนะ แต่ความรู้สึกหรือว่าความคาดหวังของคนฟังอะมันก็ลดลงละรันก็เลยรู้สึกว่าพอเรามาสอนงานทีมงาน สิ่งหนึ่งที่ทีมงานควรจะได้รับเลยนะคะ ก็คือความคาดหวังในเนื้อหาหรือประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากเราอ่ะมันต้องเต็มที่ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่แบบตั้งใจในการทำสไลด์เพื่อที่จะสอนงานทีมงาน ตั้งแต่เข็มเล็ก ๆ เลยนะคะ จนปัจจุบันจนเป็น ruby เลย ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการนำเสนอนะคะ หรือว่า presentation เนี่ยรันแบ่งองค์ประกอบนะคะ ออกเป็นใหญ่ๆเนี่ยอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของคอนเทนต์หรือเนื้อหานะคะ กับอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของสไลด์ หรือเครื่องมือที่มันจะเป็นองค์ประกอบทำให้การพูดของเราหรือเนื้อหาของเราเนี่ยมันชัดเจนขึ้น เรื่องแรกมาดูเรื่องแรกก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของคอนเทนต์ คอนเทนต์เนี่ยหรือเนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนเนี่ยก็คือเรื่องของการวางเส้นเรื่องนะคะ หรือที่เราเรียกว่า storytelling นะคะ ซึ่งปกติที่มักจะชอบใช้นะคะ ก็คือเริ่มต้นด้วยการขายปัญหาก่อนนะคะ เคยไหมคะที่เวลาไปเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง หรือไปแนะนำสินค้าแต่เพื่อนไม่เชื่อเพื่อนไม่ซื้อ มีใครเป็นบ้างคะขอมือหน่อย ถามหาพวกนะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นการเชื่อมโยงตัวเรากับผู้ฟังอะได้ง่ายขึ้นนะคะพอเราพูดถึงปัญหาที่เราเจอเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเกริ่นถึงปัญหาแล้ว เราได้พวกแล้วนะคะ connect กับผู้ฟังแล้ว เราถึงค่อยเริ่มขายวิธีคิดแล้วก็วิธีการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคในการทำสไลด์นะคะ เพื่อที่จะทำให้การขายวิธีคิดอ่ะมันเป็นภาพชัดขึ้น หรือการให้วิธีการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดูง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเรามีปัญหาละ เรามีวิธีคิดวิธีการที่เป็น solution ในการแก้ไขละ เราก็ต้องขายผลลัพธ์นะคะ ปิดท้ายเป็นผลลัพธ์ที่ว้าว เรื่องที่ 2 ก็คือการทำ storyboard ค่ะ พอมีเส้นเรื่องแล้วอะถัดมาเราต้องเริ่มทำสไลด์ใช่ไหมคะ โดยส่วนตัวรันอะรันจะเริ่มจากการทำ storyboard ก่อน เป็น storyboard ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตกผลึกเนื้อหาเนี่ยออกมาเป็นก้อน เป็นบล็อก เป็นบล็อก เป็นบล็อกนะคะ เสร็จปุ๊บลองพูดดูนะคะสักหนึ่งรอบ อันไหนเป็นประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ตัดทิ้ง อันไหนที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะ อยู่ในเรื่องอยู่ในประเด็นที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยก็เอาไว้นะคะ พอได้เป็น storyboard เสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจะเริ่มเอาไปทำสไลด์ สุดท้ายพอทำสไลด์ออกมานะคะ ลองเคาะลองพูดอีกรอบนึงมันจะมีการได้ตัดบางเรื่องออกอยู่ดี บางสไลด์ออกอยู่ดีนะคะ หรือบางทีเวลาเกินอ่ะก็ต้องตัดบางสไลด์ที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ อันนี้ก็คือ 2 เรื่องในการทำคอนเทนต์ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่รันทำมา องค์ประกอบที่2นะคะก็คือเรื่องของการทำสไลด์ละนะคะ วันนี้รันก็มีเคล็ดลับหลักๆ เลยที่ส่วนใหญ่รันจะใช้เสมอๆแทบจะทุกสไลด์ที่รันทำเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือการสื่ออารมณ์โดยการใช้ภาพที่คมชัดนะคะ ซึ่งภาพเนี่ยต้องเป็นความละเอียดสูง ไม่เบลอ แล้วก็ไม่ติดลายน้ำนะคะคำว่าไม่ติดลายน้ำก็คือมันไม่มียี่ห้อของตัวเว็บไซต์หรือว่ายี่ห้อของเพจนั้นน่ะติดมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติรันจะพูดถึงเรื่องของสายเลือดที่รันนับเป็น LP นะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเอารูปทีมงานที่เป็นรูปของเขาอะมาโชว์ใช่ไหมคะ รันก็จะพยายามเลือกรูปทีมงานที่มันเป็นโทนใกล้เคียงกัน แล้วก็มันเป็นมุมมองแบบมุมเดียวกันนะคะ มันก็จะทำให้การพูดถึงเขาอะมันดูพรีเมียมมากขึ้น ตัวเขาเองก็จะรู้สึกภูมิใจกับภาพที่เราสื่อออกไปด้วยนะคะ หรือ ถ้าเราจะพูดถึงแนวคิดบางอย่างนะคะ อย่างเช่นตอนเวลารันไวไอจอยเนี่ยรันมักจะชอบพูดว่า ตอนเด็กๆเนี่ยรันมีอาม่ารันเป็นไอดอลนะคะ แล้วรันก็จะถามอาม่าว่าโตขึ้นถ้าอัวอยากรวยอ่ะอัวต้องทำยังไง อาม่าก็จะบอกว่า ถ้าลืออยากรวยนะลือก็ต้องเป็นคนขยัน มีใครเคยถูกสอนมาเหมือนกันบ้างไหมคะ แล้วเคยเห็นคนขยันแต่ยังไม่รวยไหมคะ คุ้นๆไหมคะ สนิทเลยไหมคะ บางคนบอกกูเนี่ยแหละอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการใช้ภาพ ก็คือเป็นภาพที่ละเอียด คำถามก็คือว่าไอ้ภาพพวกนี้มันหายากไหม มันต้องไปเอาที่ไหนนะคะ ส่วนตัวรันน่ะรันมีอยู่2แหล่งหลักๆเลยนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ Google เลย ก็คือ search เป็น keyword ธรรมดาเลย อย่างสมมติว่าจะหาภาพเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเราจะใช้ keyword คำว่า baby funny face อย่างเงี้ยนะคะ baby funny face หรือ baby แล้วก็ face เงี้ย แล้วก็ไปเลือกขนาดให้มันเป็นขนาดใหญ่ มันก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดสูงมานะคะ อันนี้คือจาก Google ที่เป็น Google Image อีกอันนึงเลยนะคะ ที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือเว็บ Freepik นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยใช้ไหมนะคะ ก็จะเป็นเว็บที่แจกภาพฟรีนะคะ ก็มีทั้งฟรีแล้วก็มีทั้งซื้อนะคะ บางทีเราเลือกไปอ่ะเรารู้สึกแบบมันมีภาพที่สวยกว่านั้นนะคะ เราเสียตังค์ซื้อก็มีเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เป็นเว็บประจำเลยที่รันใช้ แต่ภาพฟรีของ Freepik เนี่ยสวยนะคะ ถ้าใครที่พอใช้ Photoshop เป็นหรือว่าพอใช้พวก Illustrator เป็นเนี่ยรันว่าคุ้มนะคะ กับเว็บนี้ อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่1ผ่านไปแล้วนะคะ เคล็ดลับที่2ส่วนตัวรันคิดว่า template สีฉูดฉาดอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอด เพราะมันจะ match สียากมากนะคะ ส่วนตัวก็จะใช้เป็นสีพื้น ไม่เน้นลายเท่าไหร่นะคะ ดูสบายตาให้มันน่าอ่านนะคะ อันนี้ก็เป็นสไลด์ของ ATP นะคะ ของกลุ่มของคุณพืชคุณอ่านคุณอิ๋วนะคะ ก็จะเป็นสไลด์ที่มันแบบเฮ้ยมันเรียบอะแต่มันดูดีอะค่ะมันดูหรูมันดูเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราใช้ลาย แล้วตัวหนังสือมันไม่เด่นมันก็จะไม่สะดุดตาทั้งๆที่บางทีมันเป็นคำคมที่น่าสนใจนะคะแค่เราเปลี่ยนจากลายเนี่ยให้มันเป็นสีพื้นอ่อนๆให้เนื้อความมันเด่นขึ้นนะคะมันก็จะพูดได้ยินขึ้นด้วยน้ำหนักของคำคมของเราเนี่ยมันก็จะคมแบบบาดลึกขึ้นนะคะ อีกอันนึงนะคะสมมุติถ้าเป็นภาพ before after เนี่ยก็จะพยายามใช้สีพื้นไปเลยนะคะแต่บางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรความสามารถในด้านศิลปะหรือมีรสนิยมในการเลือกพื้นหลังในการเลือกลายนะคะถ้าเลือกได้ดีก็โอเคนะคะก็ไม่ว่ากันก็ลองเลือกลายที่มันแบบสามารถ match กับคอนเทนต์หรือ match กับภาพอะที่เรากำลังจะใช้อยู่นะคะมันก็อาจจะทำให้ภาพเราดูพรีเมียมดู high ขึ้นอีกระดับหนึ่งได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสไลด์ที่รันทำก็จะเป็นโทนสีแบบพื้นๆแบบนี้นะคะ อีกเทคนิคหนึ่งที่รันชอบใช้นะในเรื่องของการใช้สีนะคะการ match สีนะคะก็คือถ้าเราอยากให้มันดูแบบปกติธรรมดาดูง่ายๆนะคะไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเนี่ยรันก็จะใช้เป็นพื้นแบบนี้ธรรมดาตัวเลขเนี่ยก็จะใหญ่หน่อยแต่ถ้าอยากให้มันดูพรีเมียมขึ้นให้มันดูมีคุณค่ามีราคามากขึ้นนะคะรันก็มักจะใช้สีทองนะคะแบบนี้ ทองกับดำเนี่ยรอดตลอดนะคะ จากสไลด์เมื่อกี้ไปเป็นแบบนี้ก็จะดูดีนะคะสไลด์ไหนที่อยากพรีเมียมเนี่ยก็ใส่สีทองเข้าไป ผ่านไปแล้วนะคะ2เคล็ดลับตามทันไหมคะถ้าตามทันนะคะพิมพ์111หน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าโอเคทันนะคะ โอเค ไปเคล็ดลับที่3นะคะก็คือการจัดวางองค์ประกอบให้เป็นระเบียบนะคะทั้งตัวอักษรการจัดชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะคะ layout รูปภาพต่างๆในการกระจายรูปภาพนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวอักษรนะ ถ้าวางกลางนะคะเราก็จะวางกลางไปตั้งแต่ต้นสไลด์ยันจบสไลด์ถ้าจะซ้ายก็คือซ้ายตั้งแต่ต้นสไลด์จบสไลด์แต่ถ้าสไลด์ไหนที่มันเป็นตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยบางทีรันก็จะมีใส่ background ข้างหลังเพื่อเน้นข้อความตรงนั้นนะให้มันชัดเจนขึ้นนะคะหรือตัวอย่างแบบนี้ นะคะจัดกลางก็จัดกลางภาษาอังกฤษถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่หมด จะไม่สลับกันนะคะใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นภาพประกอบตัวหนังสือแบบนี้นะคะ คราวนี้มาเป็นภาพการจัดวาง layout ภาพนะคะมันจะมีบางสไลด์อะที่เวลาเราทำแล้วมันจะต้องเอาภาพอะมาเรียงเรียงกันใช่ไหมคะ บางครั้งซ้อนกันน่ะมันก็ดีนะมันทำให้ดูแบบเฮ้ยมันเยอะอะสมมติเราพูดถึงภาพของการไปทำเนื้องานแล้วเนื้องานมันเยอะจริงอะค่ะเอาภาพแบบนี้มามันก็ดูอลังการแต่รันกลับรู้สึกว่าพอภาพมันซ้อนกันน่ะมันดูไม่ค่อยเป็นระเบียบจริงๆเราสามารถจัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นได้นะคะก็คือเอามันมาเรียง ให้ดูดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดเรียงภาพอีกอันนึงก็คือเรื่องของการพูดถึงกระบวนการหรือพูดถึงอะไรที่มันเป็นขั้นเป็นตอนนะคะถ้าสไลด์ปกติทั่วไปอ่ะเราก็จะใส่เป็น bullet ใช่ไหมคะเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ แต่ถ้าอย่างเงี้ยสมมติเราพูดถึงเรื่องของ4กระบวนการในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็จะมี4กระบวนการนี้ใช่ไหมคะค้นหากระตุ้นพัฒนารักษาจริงๆใส่แบบนี้ก็ได้นะทีมงานก็รู้นะคะแต่รันว่าถ้าจัดใหม่มันจะดูง่ายกว่ารันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะค้นหามีอะไรบ้างท่านเป็น part ของออนไลน์นะคะอันนี้คือออนไลน์แล้วกระตุ้นมีอะไรบ้างพัฒนามีอะไรบ้างรักษามีอะไรบ้างนะคะหรือเวลาขายผลประกอบการก็เอามาทำเป็นการขายผลประกอบการแบบ4มิติมันก็จะดูดีขึ้น ถัดมาเคล็ดลับที่4ก็คือการเปรียบเทียบโดยการใช้อินโฟกราฟิกนะคะ อาจจะเป็นการพูดถึงตัวเลขจำนวนปริมาณหรือว่าสถิติการเติบโตหรือยอดขาย จริงๆเราสามารถใช้เป็นตัวเลขก็ได้นะคะแล้วก็เน้นตัวเลขให้มันขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นแต่รันจะชอบใช้อินโฟกราฟิกอาจจะเป็นเพราะแบบเราชอบการ์ตูนหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นพูดถึงจำนวนคนอย่างเงี้ย เข้าจริงกี่เข้าจริง58คนเก่า26คนก็ใส่หมวกเข้าไปนะใหม่32คนนะก็ใส่ดาวเข้าไปเป็น star นะคะ อันนี้จากปริมาณทั้งหมดของจำนวนคนทั้งหมดที่เข้ามาเราสามารถตามต่อแล้วเกิดเป็นผลลัพธ์ทั้งหมด5แบบแต่ละแบบเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะเอารีบอน9คนเอาท็อปปิ้ง2คนเอาคาเฟ่เซเว่น8คนไม่เอาอะไรเลย3คนนะคะแล้วก็ตามไม่ได้เลย10คนอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนคราวนี้เราจะรู้แล้วโห ตามไม่ได้มันเยอะเหมือนกันเนาะมันเกิดอะไรยังไงนะคะ มันจะสร้างการรับรู้หรือว่า awareness นะคะได้เร็วกว่ากับการใช้อินโฟกราฟิกนะคะอีกอันนึงที่ชอบใช้ก็คือเวลาพูดถึงยอดนะคะยอดสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นยอดท็อปปิ้งขององค์กรจากเดิม2เซตนะคะเปลี่ยนเป็น10เซตอะไรอย่างนี้ นะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่4ผ่านไปแล้วนะคะเคล็ดลับสุดท้ายนะคะก็คือเคล็ดลับที่5ก็คือการเล่าเรื่องราวโดยการใช้แอนิเมชันนะคะซึ่งถ้าใครใช้ Keynote เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันให้เราอะใช้เยอะมากนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ใช้แอนิเมชันใน Keynote เลยไม่ได้ใช้จากที่อื่นเลย ก็จะเอาไปใช้กับการอธิบายกระบวนการต่างๆ loop ต่างๆลำดับขั้นตอนที่มันซับซ้อนนะคะแล้วก็ มันจะทำให้พอมันแอนิเมชันอะมันให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเวลาเราอธิบายเรื่อง loop ปฐมบทนะคะรันก็จะชอบใช้ SLide นี้ ไม่แน่ใจว่าใน Facebook มันเห็นเป็นแอนิเมชันไหมนะคะก็คือมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละอันนะคะนัดแล้วก็มีขีดสปอนเซอร์แล้วก็มีขีดติดตามแล้วก็มีขีด ACDM นะคะ Academy แล้วก็กลับไปนัดใหม่นะคะอันนี้คือแอนิเมชัน หรือ เราจะสอนทีมงานเรื่องของการทำ BMA การนัดแล้วก็การ confirm นัดนะคะก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เป็นวันเลยวันนี้วันพุธนะ งานพุธลักจะมีวันอาทิตย์นะคะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ สามารถใช้ได้กับการเล่าเรื่องของยอดที่เติบโตขึ้นได้ด้วยนะคะซึ่งมันทำให้ตื่นเต้นขึ้นด้วยนะยกตัวอย่างเช่นสมมติรันเล่าว่าก่อนหน้าที่รันจะฟังคลิปขายรีบอลของพี่จาเนี่ยทั้งองค์กรรันนะคะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยขายรีบอลได้ทั้งหมด5เซต แต่หลังที่ฟังคลิปพี่จาเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้มีโอกาสเอาคลิปนี้ไปให้ทีมงานนะคะที่เป็นผู้นำเนี่ยได้ฟังด้วยกันนะปรากฏว่าผ่านมา3วันนะคะยอด Reborn ในองค์กรของรันนะเติบโตขึ้นเป็น10เซต เรียกได้ว่าคลิปนี้นะคะช่วยเหลือองค์กรรันเนี่ยให้มีชีวิตอยู่รอดนะคะเติบโตขึ้นทั้งหมด2เท่าเลยทีเดียว อะไรลักษณะแบบนี้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะแต่เป็นเรื่องจริงนะคะที่ดูคลิปนี้ สุดท้ายที่รันชอบใช้ก็คือการเอาแอนิเมชันผสมกับอินโฟกราฟิกมาเล่าถึงเรื่องของลำดับการเติบโตนะคะ อันนี้ก็คือลำดับการเติบโตของตัวรันเองตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงกรกฎาที่เป็นจากมกราที่เป็น Aquamarine นะคะไปจนถึงกรกฎาที่เป็น Ruby สุดท้ายหัวใจของการทำสไลด์เลยนะคะรันคิดว่า เราทำสไลด์อ่ะจะกี่สไลด์ก็ได้แต่สุดท้ายอ่ะ template ของสไลด์อ่ะมันควรจะเป็น template เดียวกันมันถึงจะทำให้เกิดการจดจำได้ง่ายทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ง่ายนะคะเพราะพอมันหลากหลายมากเกินไปบางทีอ่ะสายตาคนดูหรือว่ามุมมองของคนนะมันถูกแยกออกไปเยอะเกินไปเขาก็จะจำไม่ได้นะคะ นี่ก็คือ5เคล็ดลับที่รันเอามาฝากในวันนี้นะคะสุดท้ายก็สิ้นเดือนนี้นะคะสู้สุดใจ Ruby Q2 นะคะ Sapphire Q1 แน่นอนค่ะ